สบายดีทุกคน สบายดียามแลงๆเนาะทุกคน มาพบกับซองน้องบอยสาวผู้ไทยคือเก่าทุกคนมื้อนี้ก็สิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคน ไปหาแต่งอยู่โคกินเนาะทุกคน มาเบิ่งนำกันเลยเด้อทุกคน กะเอ้ยมาแต่หน้าก็ได้จี้ล้อมาแล้วก็หน่อไม้ต้มทุกคน มื้อนี้ก็สิไปหาแต่งกินทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามให้เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปทุกคน ไปเบิ่งคลิปกันเลย วาย อะไรเนี่ยร้อนๆมาก ต้มสิมาจูไผ่สุมไผ่ต้มหน่อไม้อีเนาะยามันบ่จืด โอ้บ่มันเหนื่อยเท่าใด มันคือมืดแท้ หน่อไม้บ่งทุกคน เอามาแต่หน้า อยากได้กินกินได้บ่ เป็นกระเพาะเขาคือขลำหน่อไม้แต่ว่าอยากลักกินเบิ่งก่อนนะซิมเบิ่งก่อน อึ๊บ อืม แบบ อดบ่ได้ยะ โอ้บ่มันเมื่อยเท่าใด นี่ กับเจ้าเท่าใด จิรอนี่ก็ทุกคน โคแล้วแล้วโคมาแต่หน้าพุ่นเนาะ ป่น อืม
แม่กระดำปือปือ
ไปอัน อันเจ้าจีร้อนเนาะทุกคน พูดจาแล้วก็ติดไป คือจักมาแม่ กดจีล้อกันนะทุกคน มะพริกกระแดงแดงงามๆเลย พอแล้วลูก แม่มีผักโขบเหรอ
มีกระหูมันแล้วเอาหูมันแล้วใส่
พอตักก่อน ให้ แล้วแล้วก็มานั่งท่าพ่อมาก่อนทุกคนยังกิน ตอนนี้มันก็ยังเว้นอยู่ทุกคน นั่งเบิ่งแอ่นลูกแอ่นหลานแม่แม่แอ่นหลานทุกคน
แม่พร้อมอายกัน จะนอนยังไง
คลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้แล้วเด้อทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามให้เด้อทุกคน บ๊ายบาย